สวัสดีครับและนี่คือรายการ NSK TV นะอยู่กับผม Nesserker และนี่คือเกม Max and the Magic Marker นะฮะและตัวที่อยู่ข้างขวานี่คือเฮียอะไรวะสีเฮ้ยเตะบอลเหรอ เตะบอลเฮียอะไรบอลไป นี่ เออไกลละไปเอาไม่หลับเหรอ เออหลับแล้วมึง ห้าเหมือนเดิมครับตรงนี้ฮะสเต็ปเดิมง่ายฮะตอนนี้มันง่ายสำหรับเราแล้วแกเพราะเรารู้หมดแล้ว เฮ้ยทำไมมันไม่ไปวะเมื่อกี้ อ่าเราต้องทำให้มันใหญ่หน่อยนะครับ มันถึงจะขึ้นนะเอ้ยเอ้ยสัตว์อุ้ย อ่าดัน อืม มาแกะ โดเอ้ย เกลียนเนี่ย อืม เฮ้ย ข้างบนมันต้องมีอะไรเนี่ยเอ้ยน้ำหมึกอะไม่ได้อะผ่านเดียวก็ไม่ได้ครับเป็นชีวิตจิตใจไปแล้ว โอเคเอาไอ้เหี้ยไปตรงนี้ก็ได้วะ เราคนจนนะฮะไปข้างล่าง โอ้โหนี่ไงข้างล่างมันมันมันไม่ได้แย่กับที่คิดนะฮะ แล้วกูจะขึ้นยังไงวะ โอ้โหทางมันแคบมากเลย เดี๋ยว กูจะขึ้นยังไงวะ อ๋อนี่ไง ฮะอย่างที่เราเรียนกันไว้นะมันจะดันปะวะเฮ้ย เฮ้ย ว้าว เฮ้ยเขียวเฮ้ยเฮ้ย วู้ อ่า nice เฮ้ย what the โอ้มึกมึกเพียบเลย มึงให้กูขึ้นไปแล้วแม่งก็โดนดูดเลยนะเย้ เหี้ยเหี้ยมากเฮ้ย อ้อนอ่ะ อ่ามันดูดไปหมดนะคราวนี้เพราะหมึกเราเยอะเราเยอะมากนะ สเต็ปเดิม <laughs> ชี้แม่งโคตรโกงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมึงเหี้ยแล้ว เฮ้ย โอ้ยเกือบดันกูตกแล้วเย้ย เฮ้ย ทำไงดีวะ ตามสเต็ป part ที่แล้วครับ ดิวโดยักษ์ ดิวโดขนาดใหญ่สามารถช่วยให้เราผ่านด่านได้ครับ เขาบอกว่าดิวโดนี่ สำคัญมากจริงๆนะครับ เอา เฮ้ยดิวโดเป็นเหี้ยเนี่ย เฮ้ยโจโจนี่ อ้อ nice เฮ้ยข้างล่าง อ๋อนั่นไง อ่ะ มันดูดผมอะ ดูดหมดเลยเหรอไม่เป็นไรครับกูมีอีก เฮ้ยข้างบนนั้นมันอะไรวะ เฮ้ยกูจะไปยังไงเหี้ย เฮ้ยไปไงวะ เฮ้ยมันมันโดดข้ามไม่ได้นะนุ้ย มันต้องใช้กฎฟิสิกส์อะไรบางอย่างในแกป อ้าว what ไอ้เหี้ยอะไรวะ โอ้ช่างแม่งละไอ้เหี้ยไปเลยดีกว่านะเฮ้ย โอ้ เฮ้ย ตื้อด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 ื้อไม่มีเหี้ยอะไรเลยเหรอ เฮ้ยไม่ได้ครับ เราสามารถอย่าลืมครับ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยช่างแม่ง อยากได้วะ อ๋อยิ่งเดินยิ่งไวไป งั้นเราเดิน เออถึงฝั่ง ห้องดิ อ่า แล้วก็เดินไป เฮ้ยสีดำไม่เยอะทำไงดีวะ เออนี่ไงโอ้ลืมไปได้ไงเนี่ยอ่าไปก็ไป อ่า เอ้ยอุ้ยหนูแม็กเกือบตกละห้องอ่ะ เชี่ยเรื่องหนาวะ เฮ้ย นี่ครับภูเขานะเอ้ยไม่พอนี่ว่าหมึกเราไม่พอครับ ทำไงดีครับ อืม โอ้ยเหี้ย ฟาด เออนี่แหละ ดีที่สุดแล้วไอ้เหี้ยอ่าดูกลับมาได้ไม่ต้องเอาอะไรเยอะ เฮ้ยอันนี้ก็ง่ายๆครับ สเต็ปเดิม yippee เย้ yes ติดตาม part หน้าสวัสดีครับ